ได้เวลาอีกแล้วจ้า หรรษาอีกแล้วจ้า ลุงนึกอยากทานบาร์บีคิวอีกแล้วค่ะ และอากาศก็เย็นมาก แดดหายแล้วก็เย็นมากๆ โอ้ลมมาแต่ละที โอ้โหสั่นปั๊บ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 เลยนี่เลยจ้าบาร์บีคิวจ้าบาร์บีคิวเนื้อและหมูค่ะอุ๊ยทุกคนหืมสีแดงน่าทานเชียวโอ้ยน่าทานมาก ตั้งใจมากเลยค่ะ ผู้ชายคนนี้ โอ้โหเอาเรียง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 แหมเรียงซะสวยเชียว <laughs> โอ้ลมมา <laughs> หนาว หนาวมากกลับด้านเลยจ้ากลับด้านเลยจ้า อุ๊ยน่าทานเชียวอุ๊ยน่าทานมากหนาวก็หนาว <laughs> ลมมาแต่ละทีโอ้ยเอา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 
Tomatoes coming off, I think.
หอมมากเลยค่ะ หอม หอมจริงๆอื้อฮือโอ้ยน้ำลายไหลแล้วค่ะ <laughs> อันนี้อาการของคนหนาว <laughs> อุ๊ยหนาว <laughs> ถ้าไม่มีลมนะคะ เย็นค่ะ แต่ถ้าลมมาหนาวมาก <laughs> ลุงอยู่ไม่สุขแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวเต้นเดี๋ยวกระโดดที่นี่เลย
Fire.
เร็ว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 ดำหมดแล้ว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  <laughs> อุ้ยหอมมากอุ้ยทุกคนโอ้ยลมพัดบาร์บีคิวมาอื้อหือหอมมาก โอ้ยเธอมะเขือเทศเธอดับไปหมดแล้วเต้นรอไป เต้นรอไปเลย <laughs> มือนี่เย็นเจี๊ยบเลย My hand very cool.
You want to cook the other ones as well?
Yes, for sure. Yeah. You want me to do?
Are they cooked?
Yeah. โอ้ย
What's the tomatoes?
Cook already. อืมนี่หอมมากน้ำลายไหล นี่ this one cook already. Yeah, cook already.
You reckon?
Yeah, I want for you.
Mm.
Okay. Cheers.
Cheers. What? อืมอร่อย หนาว อร่อย เนื้อนิ่มมาก ฉ่ำมาก หนาว วันนี้ ลุงนึกอยากทานบาร์บีคิว แต่ไม่ดูอากาศเลยว่าหนาวแค่ไหน โอ้มือสั่นไม่เห็นชัดเจน <laughs> มือสั่นนะ อร่อย อร่อย
Right.